อย่าถามคำถามแบบนี้อีกถ้าคุณอยากสำเร็จบนออนไลน์นะคะครูแม็กจะบอกให้ว่าจุดที่คนส่วนใหญ่ติดปัญหาและก็ แก้ออกยากมากเลยอะ คือการที่จุดเริ่มต้นคุณน่ะคิดว่าธุรกิจนะคะมันต้อง ลงทุนจากการใช้เงินอย่างเดียวอันนี้คือข้อผิดพลาดเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วอะคำเหมือนคาถาละกันครูแม็กให้ฝากไว้กับทุกคนนะคือการทำธุรกิจนะคะมันคือการคิดว่าฉันจะหาเงินยังไงไม่ใช่การใช้เงินยังไงโอเคไหมทุกคนนะเพราะฉะนั้นค่ะจุดเริ่มต้นอย่าคิดแต่ที่ว่าจะลงทุนเอาเงินไปสร้างธุรกิจคุณต้องกลับมาที่ตัวคุณนี่คุณต้องมาหาทองคำในตัวคุณก่อนว่าศักยภาพอะไรที่เราใช้หาเงินได้บ้างโหคำนี้บอกได้เลยว่าอาจจะปลดล็อกชีวิตให้กับพวกคุณหลายๆคนเลยนะอีกครั้ง ศักยภาพในตัวคุณความถนัดของคุณทักษะของคุณมันทำอะไรให้ได้เงินหรือสร้างรายได้ได้บ้างยังไงฝากไว้นะจ๊ะทุกคนอย่ามีคำถามแบบนี้กับครูแม็กอีกนะไม่โอเคเลย เราทำธุรกิจเพื่อหารายได้เพื่อหาเงินนะจ๊ะไม่ใช่ใช้เงินจ้ะใช้เงินเป็นอย่างสุดท้าย ยังไงถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกันแชร์ถ้าถูกใจกดหัวใจรัวๆพิมพ์คอมเมนต์มาและถ้ายิ่งอยากพูดคุยกับครูแม็กให้ทักเข้าไปใน LINE แอดนะจ๊ะ @ครูแม็ก KRUMAX แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย